ครับผม สวัสดีครับผม พ้อกับเซลล์แมนอีกแล้วนะครับ มื้อนี้มีรถเข้าใหม่เนาะครับผม นำเสนอตอนนี้มีรถเข้าใหม่หลายคันนะครับ บ่ว่าจะเป็น 40 แรงหรือ 50 แรงนะครับผม นี่ครับ รถที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ เผื่อพี่น้องสนใจอยากเข้ามาเลือกมาลองนะครับ ลูกค้าเพิ่นก็มาจากเมืองเลยครับผม เข้ามาลองรถนะครับ มาคันใดเลือกได้ลองได้ครับ ลองขี่เบิ่ง ลองดันลองไถครับผม เอาตามใจลูกค้ามักเลยครับ ตอนนี้นะครับ รถชั่วโมงหน่อยๆ ก็มีนะครับ มีทั้งเริ่มตั้งแต่ 700 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหน่อยๆ ก็มีหลายคันครับ ปี 62 63 นะครับ รถปี 62 63 ดาวน์ตอนนี้มีดาวน์เริ่มต้นประมาณ 35,000 ขึ้นไปนะครับ 35,000 มีคันเดียวนะครับที่ดาวน์ 35,000 นอกนั้นก็จะเป็นดาวน์ประมาณ 50,000 60,000 นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ที่ดาวน์อยู่ที่ประมาณ 50,000 60,000 แล้วแต่คันนะครับ แล้วแต่ยอดจัดแต่ละคันครับ ลูกค้ามาจากเมืองเลยครับผม มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดช่วงค่ำๆ ประมาณ 4 โมง 5 โมงแลงนะครับ ลูกค้ามาถึงค่ำก็นัดออกมาชมรถมาลองรถนะครับ
คันที่เฮาขับเมื่อกี้โอเค บ่ อันแต่ว่าเบิ่งเนี่ย คันนี้กับคันนี้ราคามันต่างกันเลย
ราคาต่างกันปานใดครับ
ราคาบ่ครับ
เออ คันนี้กับคันนี้
นี่ขาด
มูลหาอันนี้มันเฮ็ดได้ นี่เขา อันนี้เครื่องโอเคเลย
คันนี้ผม
เครื่อง
คันนี้ 460,000 บาทครับ
คันนั้นเลย
460,000 บาท คันนั้น
คันนั้น
คันนี้เนาะครับ
เออ
คันนี้480,000 บาทครับ
ตั้งกันจังมือก่อน
480,000กับ460,000ครับผมตั้งกัน20,000ครับ
โอ้ก็เอาคันนี้พี่เหรอ ถ้าตั้งกัน20,000
1,800ครับคันนี้700 ชั่วโมง
อืม
มีดาวมาได้ครับ
ตัวนี้ดาว 75,000ครับ
โอ้ก็ดาวสูงครับ งวดปีเลย
รถยังใหม่ครับตามยอดจัด
งวดปีเลย
งวดปีงวดย่อย2,000ครับงวดใหญ่นี่81,950 บาทผ่อน6 ปี
มีปัญหาเลย
แม่น
แบบซี่ก็ดีกว่า
งวดย่อยเดือนละ2,000งวดใหญ่81,950 บาท
เนาะดาวสูงอ่ะ
ดาวสูงครับ ขั้นดาวต่ำๆก็มีนะครับว่าแต่ว่ามัน ตอนนี้ยังบ่ทันเข้ามา มีอยู่คันหนึ่งดาว40,000น่ะมีอยู่ครับ แต่ว่า บ่ทันได้มานะครับ น่าสิบ่ คันไหนครับนี่บ่
เรื่องกัน ขั้นนี้ปี
คันนี้น่าสิดาว
แค่นี้พอครับเลย อืม
เฮ็ดทางอันน้ำใส่ท้องครับ
คันนี้เครื่องก็โอเคมีปัญหา
5043
เฮ็ดเวลาเดียวขั้นนี้
คันนี้ดาว65,000ครับ ต่างกัน10,000เงินดาวต่างกัน10,000ราคาต่างกัน20,000ผ่อนก็ซ้ำๆกันครับผม
ยางนี่ตามสภาพบ่